ขายของเถื่อนที่ตลาดแอมนี้ต้องปะหารด้วยเครื่องปะหารหัวสุนัขมันเสียครับงั้นก็หัวไปยัดในหัวมังกรก็ได้สองอันนั้นก็่อมอยู่ตอนนี้เหลือแต่เครื่องปะหารหัวเชเท้าครับเอาแล้วนะวว จำเนึกผิดแล้วอย่าประหารบวกข่าเลยนะคะเจ้าสำเนื้ผิดแล้วข้าเลยจะลดโทษให้จากประหารหรือจำคุกสิบปีงั้นก่อนที่ พาพวกข้าไปครั้งข้าขอพูดอะไรสักนิดหนึ่งได้ไหมคะว่ามา